บทที่สามหย่ากัน กูบอกว่าเรื่องของพ่อผมคุณเป็นคนทำใช่หรือไม่ เฉินเฟิงคำรามเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าตระกูลเฉินจะคลั่งถึงขนาดนี้ ใช้ชีวิตของซี่ยอเว่ยกาวอคุกคามเพื่อที่จะให้เขากลับไปยังตระกูลเฉิน นายน้อยคุณเป็นคนพูดเองและข้าน้อยก็ไม่พูดอะไรเลย เฉินจงยิ้มเล็กน้อยและพูด ชียอ เฉินเฟิงกระแทกกำแพงอย่างหนักแม้ว่าเขาอยากจะฆ่าเฉินจงแต่เฉินเฟิงก็เข้าใจดีว่าในเวลานี้คนที่สามารถช่วยซี่ยอเว่ยกาวอได้และมีเพียงเฉินจงเท่านั้นหากไม่มีเฉินจงแม้ว่าเขาจะหาเงินได้ห้าล้านทางโรงพยาบาลก็จะไม่ช่วยซี่ยอเว่ยกาวอเลย ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็หาเงินห้าล้านไม่ได้หรอก นี่คือแผนชั่วร้ายอย่างเห็นได้ชัดแต่เฉินเฟิงก็ต้องกระโดดเข้าไป ตระกูลเฉินใช้ความพยายามใดๆสำหรับเขา เขาก็ยอมรับได้แต่เขาไม่ยอมให้ครอบครัวของซี่ยอเพิ่งเหยาต้องเจ็บปวด นายน้อยตัดสินใจเร็วๆนะท่านซี่ยออดทนได้ไม่นานแล้ว ผู้เฒ่าเฉินจงแสดงรอยยิ้มอันสงบสุขบนใบหน้าของเขาตั้งแต่แรกเริ่มเขาก็กระเฉินเฟิงไว้แล้ว เพราะจุดอ่อนของเฉินเฟิงชัดเจนเกินไป นั่นคือซี่ยอเมิ่งเหยาเมื่อซี่ยอเมิ่งเหยาประสบอันตราย เฉินเฟิงก็จะเสียสติทันที ถ้าเฉินเฟิงเฝ้าดูซี่ยอเว่ยกาวอตายไปในวันนี้ งั้นความสัมพันธ์ของเขากับซี่ยอเพิ่งเหยานั้นก็จะสิ้นสุดลงทันที เฉินจงมั่นใจว่าเฉินเฟิงจะไม่เลือกทางโง่ๆแบบนี้หรอก เฉินเฟิงยิ้มอย่างน่าสังเวชและต้องบอกว่าเฉินจงคิดถูกที่จะเดิมพันครั้งนี้แม้ว่าจะไม่มีซี่ยอเมิ่งเหยาอยู่เขาก็จะไม่ปล่อยให้เสียเว่ยกาวอตาย เพราะซี่ยอเว่ยกาวอเคยช่วยชีวิตเขาไว้ ช่วยคน น้ำเสียงของเฉินเฟิงเย็นชาจนน่ากลัว เขาตัดสินใจแล้ว ถ้าพ่อของผมเป็นอะไรในครั้งนี้ ผมจะเอาชีวิตคนในครอบครัวเฉินทั้งหมดมาสังเวยชีวิตให้กับเขาด้วย นายน้อยตั้งแต่คุณเกิดมาเลือดอันสูงส่งของตระกูลเฉินก็ได้ไหลเวียนผ่านร่างกายของคุณ ตอนนี้คุณได้ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดที่สุดแล้ว เชื่อข้าน้อยเถิดสิ่งที่ตระกูลเฉินจะสามารถมอบให้คุณนั้น ไม่ใช่มีแค่เพียงทรัพย์สินหลายล้านล้านล้านเท่านั้น เฉินจงไม่สนใจคำขู่ของเฉินเฟิงเลย ในคำพูดของเขาเผยให้เห็นถึงความภาคภูมิใจอย่างลึกซึ้ง ตระกูลเฉินนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะตระกูลที่ร่ำรวย อันดับหนึ่งในเมืองหลวงแต่ไม่ใช่แค่ความร่ำรวยเพียงอย่างเดียวพลังงานที่แท้จริงของตระกูลเฉินนั้นชาวโลกไม่สามารถจินตนาการได้เลย ฉลาด เฉินเฟิงกัดฟันในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังอย่างรุนแรง คนดีมักจะถูกกลั่นแกล้งเสมอและเขายอมถอยหลังครั้งแล้วครั้งเล่าสิ่งที่ได้กลับมาคือตระกูลเฉินโจมตีเข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนในตระกูลเฉินเห็นว่าตัวเองเหมือนดั่งสุนัขตัวหนึ่งจะเรียกไปเรียกมาก็ได้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าสุนัขจะกัดคนหากถูกข่มขู่มากเกินไป ในตอนนี้เฉินเฟิงตัดสินใจจากก้นบึ้งของหัวใจ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาจะไม่ยอมถอยหลังแม้แต่ครึ่งก้าวระหว่างเขากับตระกูลเฉินจะไม่ยอมจบอย่างง่ายๆแน่นอน เขาจะทำให้เฉินเจิ้นหนานชดใช้กับสิ่งที่ตัวเองทำไว้ ตระกูลเฉินนี่คือพวกคุณบังคับผมเอง เฉินจงไม่รู้ว่าเฉินเฟิงคิดอะไรอยู่ เขาหยิบสัญญาที่เตรียมไว้เมื่อนานมาแล้ว ยิ้มให้เฉินเฟิงและพูดว่า นายน้อยนี่เป็นของขวัญที่นายท่านเตรียมไว้ ให้คุณตราบใดที่คุณเซ็นสัญญานี่ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของครอบครัวเฉินของเราในชางโจวก็จะตกเป็นของคุณทั้งหมด เฉินเฟิงมองเฉินจงอย่างเย็นชากล่าวว่ามีทั้งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และขนาดเล็กอสังหาริมทรัพย์การจัดเลี้ยงการสื่อสารความบันเทิงและอินเทอร์เน็ตตามสัญญา เกือบทุกชีวิตมีส่วนเกี่ยวข้อง คาดว่าน่าจะมีมูลค่าหลายหมื่นล้าน นับเป็นครั้งแรกที่เฉินเฟิงรู้ว่าตระกูลเฉินอันดับหนึ่งในเมืองหลวงนั้นน่ากลัวมากเพียงใด แค่ธุรกิจในเมืองชางโจวเพียงแห่งเดียวก็มีมูลค่ารวมกันเป็นหมื่นล้านแล้ว หากธุรกิจในประเทศจีนทั้งหมดรวมรวมกันแล้ว ร่ำรวยจนสามารถเทียบเทียนกับประเทศได้จริงๆ ยิ่งเขาเข้าใจมากเท่าไหร่เฉินเฟิงก็ยิ่งรู้สึกกดดันมากขึ้นเท่านั้น แต่ลูกศรอยู่บนเชือกแล้วและเฉินเฟิงไม่มีทางถอยหลัง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าเฉินเจิ้นหนานขุดหลุมให้เขา เขาก็ต้องกระโดดลงไป เฉินเฟิงหยุดลังเลและเซ็นชื่อลงไป ขอแสดงความยินดีกับนายน้อยจากนี้ไปนายน้อยก็เป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในชางโจว เฉินจงโค้งคำนับด้วยความเคารพ คนที่ร่ำรวยที่สุดในชางโจวงั้นหรือ เฉินเฟิงแอบหัวเราะในใจสำหรับคนธรรมดาถ้าเขากลายเป็นคนรวยที่สุดในชั่วพริบตาเขาอาจจะบ้าคลั่งด้วยความสุขแต่เฉินเฟิงไม่คิดอย่างนั้น ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะใช้ชีวิตแบบสามัญชนกับซี่ยอเพิ่งเหยามากกว่าที่จะเป็นคนรวยที่สุดแต่ตระกูลเฉินนั้นไม่ได้จะให้โอกาสนี้แก่เขาจากช่วงเวลาที่เขายอมรับทรัพย์สินในชางโจวของตระกูลเฉินเขาอาจจะสามารถตายได้ทุกเมื่อ หลังจากส่งเฉินเฟิงจากไปด้วยสายตา เฉินจงก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมา และโทรออกหมายเลขหนึ่ง นายท่านเขายอมรับแล้ว เฉินจงกล่าวด้วยความเคารพ อืม เสียงที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์ไม่แยแสเล็กน้อย และเขาก็ไม่แปลกใจกับผลลัพธ์ที่ได้ อย่างชัดเจน คุณอยู่ที่ชางโจวในช่วงเวลานี้ ช่วยให้เขาควบคุมธุรกิจของชางโจวโดยเร็วที่สุด ครับนายท่าน นอกจากนี้ข้าจะส่งกุยซื่อไปปกป้องเขาอย่างลับๆ กุยชื่อเหรอ ดวงตาของเฉินจงเบิกกว้างและเขาตกใจมากเขานึกไม่ถึงว่าเฉินเจิ้นหนานจะส่งกุยชื่อมาปกป้องเฉินเฟิง บนร่างกายของลูกชายนอกสมรสคนนี้มีอะไรกันแน่ เฉินเจิ้นหนานจำเป็นต้องระวังขนาดนี้หรือ ต้องรู้ว่ากุยชื่อเป็นกองกำลังหลักของตระกูล เฉินเฉินเจิ้นหนานเคยใช้เงินมากกว่า สามหมื่น ล้าน เพื่อซื้อเกาะเล็กๆในต่างประเทศที่ใช้เป็นฐานฝึกอบรมกุยชื่อโดยเฉพาะ จากนั้นก็ตามหาเด็กเล็กที่มีรากเหง้าที่ดีจากทั่วโลกและปลูกฝังพวกเขาตั้งแต่อายุยังน้อย เด็กเล็กทุกคนต้องได้รับการฝึกฝนที่โหดร้ายแบบนรก ผู้สอนของพวกเขาไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ในปัจจุบันก็เป็นราชาแห่งนักฆ่า มีคนหลายพันคนที่เข้าค่ายฝึกกุยชื่อทุกปี แต่สุดท้ายมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเป็นกุยชื่อได้ สามารถจินตนาการออกได้ว่ากุยซื่อที่ฝึกฝนโดยตระกูลเฉินนั้นน่ากลัวเพียงใด สิ่งที่เรียกว่าราชาทหารและนักฆ่าชั้นนำที่คนทั้งโลกรู้จักกันดีนั้นเป็นเพียงเรื่องตลกต่อหน้ากุยซื่อเท่านั้น เฉินเจิ้นหนานส่งกุยซื่อมาปกป้องเฉินเฟิงโดยที่เฉินจงไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย เฉินจงรู้ดีว่าแม้แต่ลูกชายของเฉินเจิ้นหนานก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองจากกุยซื่อ แต่เฉินเฟิงก็มีสิทธิ์ เฉินจงประหลาดใจเขารู้ว่าบนร่างกายของเฉินเฟิงต้องมีความลับบางอย่างที่ผู้คนไม่รู้อย่างแน่นอน ความลับนี้สำคัญกว่าทรัพย์สินล้านล้านของตระกูลเฉินถึงสิบเท่าร้อยเท่า หลังจากที่เฉินจงจัดการการผ่าตัดของซี่ยอเว่ยกาวอก็เสร็จสมบูรณ์โดยไม่มีความเสี่ยงใดๆเมื่อเห็นว่าซี่ยอเว่ยกาวอไม่มีอะไรผิดปกติแล้วเฉินเฟิงจึงออกไปซื้ออาหารเช้าสองชุดหลินหลันและซี่ยอเมิ่งเหยาเฝ้าอยู่ในห้องผู้ป่วยทั้งคืนและตอนนี้พวกเขาน่าจะหิวแล้วแน่ๆเฉินเฟิงนำอาหารเช้ามาถึงที่ประตูห้องผู้ป่วยและกำลังจะผลักประตูเขาก็ได้ยินเสียงของหลินหลันออกมาจากในห้องผู้ป่วย เมิ่งเหยาหลังจากที่พ่อของคุณฟื้นในครั้งนี้คุณก็หย่ากับเฉินเฟิงเถอะ แม่ฉันเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าจะไม่จะหย่ากับเฉินเฟิงซี่ยอเมิ่งเหยาขมวดคิ้วเสียงของเธอเหนื่อยล้าเล็กน้อย ครั้งนี้ยังไงก็ต้องหย่า หลินหลันแข็งกร้าวและน้ำเสียงของเธอหนักแน่นมากเมิ่งเหยาเรื่องอื่นแม่สามารถฟังคุณได้หมดแต่เรื่องนี้ไม่มีทางคราวนี้ถ้าคุณไม่หย่ากับเฉินเฟิงจากนี้ไปฉันจะถือว่าฉันไม่เคยมีลูกสาวอย่างแก ซี่ยอเมิ่งเหยาจ้องมองหลินหลันอย่างว่างเปล่าเข้าใจอย่างชัดเจนว่าครั้งนี้แม่จริงจังมากก่อนหน้านี้หลินหลันก็เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าให้เธอกับเฉินเฟิงหย่ากันแต่ทุกครั้งที่เธอส่ายหัวหลินหลันก็จะยอมแพ้ แต่ครั้งนี้ท่าทีของหลินหลันแข็งกร้าวอย่างน่าประหลาดใจ เมิ่งเหยาไม่ใช่ว่าแม่อยากจะทำลายพวกแกอย่างโหดร้ายแต่พวกแกไม่เหมาะสมกันจริงๆและเฉินเฟิงก็ไม่คู่ควรกับแกเลย ฉันมองออกตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาในครอบครัวของเราก่อนหน้านี้ถ้าพ่อของแกไม่สัญญากับฉันว่าเฉินเฟิงจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตฉันก็จะไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานของพวกแกถึงจะตีฉันให้ตายก็ตาม ตอนนี้สามปีผ่านไปแล้วแอกลองพูดด้วยตัวเองสิว่าเฉินเฟิงได้ทำสิ่งที่ดีแล้วหรือไม่ ถึงตอนนี้เขายังคงเป็นคนส่งอาหารและเขาได้รับเงินเดือนตายตัว หกถึงเจ็ดพัน หยวนต่อเดือนหรือว่าแกจะใช้ชั่วชีวิตอยู่กับผู้ชายแบบนี้เหรอ เฉินเฟิงยืนอยู่นอกประตูด้วยสีหน้าสงบสิ่งที่หลินหลันพูดนั้นเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดในช่วงสามปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้ทำสิ่งที่ดีงามและไม่เคยได้ให้ความสุขแก่ลี้ยอเพิ่งเหยาเลย ตอนนี้มันถึงเวลาที่ลี้ยอเพิ่งเหยาต้องตัดสินใจ แล้วไม่ว่าซี่ยอเมิ่งเหยาจะตัดสินใจยังไง เขาก็จะยอมรับทั้งหมดแม้ว่าจะเป็นการหย่ากันก็ตามครั้งนี้เขาจะจากไปอย่างมีความสุข